รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 5 วาไรตี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการช่อง 5 วาไรตี้นะคะ พบกันในวันหยุดสบายๆ แบบนี้ วันอาทิตย์เที่ยง 20 ถึงเที่ยง 45 กับดิฉันแตงกวาธนัญญาพิพิธนิชการ พร้อมกับสาระและความบันเทิง จัดแน่นจัดเต็ม เพื่อจะทำให้วันหยุดของคุณผู้ชมเป็นวันหยุดที่มีความหมายค่ะ และช่วงแรกวันนี้นะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวกฎหมายใกล้ตัว กับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง 5 วาไรตี้ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง 5 วาไรตี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วโปรยไว้ทิ้งท้ายไว้นิดนึงคุณผู้ชมเรื่องโควิด -19 แล้วก็กฎหมายแรงงานค่ะ เหมือนกับว่าการกฎหมายคุ้มครองแรงงานไว้ฉบับหนึ่งแล้วมีโควิด -19 จับมาชนกันซะหน่อย จับมาวางซ้อนทับกันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงในสถานการณ์ปัจจุบันนายจ้างมีข้อปฏิบัติอย่างไร ลูกจ้างมีข้อปฏิบัติอย่างไรบ้าง วันนี้พูดคุยกับท่านวิทยากรนะคะ คุณปิยะเดชะสิริผู้ชำนาญการประจำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ปรึกษาและวิทยากรประจำเพจกฎหมายแรงงาน และท่านยังเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานสำนักกฎหมายเกริกฤทธิ์ and Associates Lawyers ด้วยอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์กอยครับสวัสดีครับ
โควิดกระทบไปทุกวงการเลยนะคะนายจ้างเองก็เดือดร้อน ลูกจ้างเองก็เดือดร้อน ดิฉันเชื่ออย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมทางบ้านฟังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้าง ไม่มีใครอยากจะทำผิดกฎหมายแรงงาน แต่มันเดือดร้อนอาจารย์คะมันเลี่ยงไม่ได้ เอาประเด็นง่ายๆก่อนเลยค่ะ ลูกจ้างติดโควิดค่ะ
ถ้าลูกจ้างติดโควิดเนี่ยมันก็ไปดูกฎหมายคุ้มครองแรงงานซึ่งประกาศไว้ชัดคือ ลูกจ้างที่ป่วยก็มีสิทธิ์ลาป่วยได้ตามที่ป่วยจริง ตามที่ป่วยจริงเพราะลาได้ตลอดเลยเขาจะติดโควิดทั้งปีก็ลาได้ทั้งปีเลยนะไม่ต้องมาทำงานแต่นายจ้างก็มีหน้าที่จ่ายค่าจ้างไม่เกิน30วัน ทำงานเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์แต่ถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ยฮะยังไม่แน่ใจอาจจะมีการตกลงอย่างอื่นได้ในเทคนิคแต่ว่าถ้าชัดเจนว่าลูกจ้างติดโควิดมีใบแพทย์คุณจะหลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่นเช่นใจลาไม่รับค่าจ้างได้ไหมไม่ได้ครับเพราะมันชัดว่าเขาป่วยอันนี้ตกลงไม่ได้เพราะเป็นโมฆะทันที
ค่ะ อาจารย์พูดถึงคำว่าใบแพทย์ แต่ยุคสมัยปัจจุบันคือเราอาจจะใช้เครื่อง ATK ในการตรวจ แล้วก็อาจจะเข้าไประบบของ Self Isolation อย่างนี้ไม่มีใบแพทย์ นายจ้างจ่ายค่าจ้างเราไหมคะ
การลาป่วยตั้งแต่3วันขึ้นไปนายจ้างอาจให้ลูกจ้างแสดง อาจให้ลูกจ้างแสดงหรือถ้าไม่มีลูกจ้างก็มีสิทธิ์ในการชี้แจงให้ทราบ
อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการ ATK นั้นก็เป็นการชี้แจงอย่างหนึ่งซึ่งข้อเท็จจริงก็บางสถานประกอบการก็ไม่บางสถานโรงพยาบาลก็อาจจะไม่รับตรวจแพทย์อาจจะไม่เซ็นให้ก็ตามก็อาจจะเป็นกรณีที่แบบนี้ในการช่องทางออกทีนี้ถ้าไม่มีใบแพทย์ลูกจ้างทำยังไงดีครับ
นั่นสิคะ
หนึ่งคืออาจจะไปที่โรงพยาบาลแล้วไปเซลฟี่ไปมีเอกสารหลักฐานอย่างอื่นที่เป็นื
อ ม
ก็จะเป็นหลักฐานแสดงว่าลูกจ้างสุจริตใจว่ามาป่วยจริงแต่ก็เจอบ่อยเหมือนกันที่ลูกจ้างไปเอาของแฟน มาถ่ายส่งอย่างเงี้ย
มีด้วยนะคะ
จริงครับ
คนที่ไม่ป่วยก็อยากจะทำตัวเป็นป่วยเพื่ออะไรเพื่อให้ได้โควต้าการลางาน
อย่างนี้ก็แนะนำให้นายจ้างก็ไปหาเลยครับว่าเป็นไหมใส่หน้ากากไปครบๆแล้วก็ไปดูแล้วป่วยถ้ายังป่วยจริงนอนโอเคก็ป่วยแต่ถ้าเขายังวิ่งไปวิ่งมาอยู่ก็อาจจะดูพฤติการประกอบ
ไม่แนะนำนะคะคุณผู้ชมเป็นการหัวหมอใส่กันในสถานการณ์โควิด -19 ที่ทุกคนก็เดือดร้อนมากอยู่แล้วกรณีแรกลูกจ้างติดโควิดผ่านไป กรณีต่อมาเป็นกรณีต้องกักตัวค่ะอยู่ๆเรากลายเป็นกลุ่มผู้เสี่ยงสูงแล้วเราก็ไม่แน่ใจมันอาจจะอยู่ในระยะฟักตัวหรืออาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้ถ้าโชคดีกรณีนี้ถ้าต้องพักงานคือกักตัวเนี่ยนะคะอาจารย์นายจ้างมีข้อปฏิบัติกับเรายังไง
ย้อนง่ายๆแล้วใครอยากให้พักงานหนึ่งถ้าลูกจ้างพักตัวเองกักตัวเองมี ลูกจ้างกักตัวเองนายจ้างสั่งไหมครับ ไม่ได้สั่งเธอกักตัวเอง
อืม
เพราะพอกักตัวเองปุ๊บเนี่ยนายจ้างก็เลยไม่มีหน้าที่จ่ายค่าจ้าง อาจจะเป็นการลาการลาจากกระบวนการเพราะนายจ้างไม่ได้สั่งให้เธอกักถ้านายจ้างสั่งให้กักเมื่อไหร่กฎหมายให้ถือว่าเป็นการที่นายจ้างสั่งนายจ้างได้ประโยชน์จึงต้องจ่ายค่าจ้างนับอายุงานครบเลย
อืม
พอนายจ้างสั่งคุณแตงกวาไม่ต้องมานะไปอยู่นี้โอเคผมสั่งแต่ถ้านายจ้างก็ไม่ได้สั่งลูกจ้างไม่ได้สั่งมีคนกลางมาสั่งเช่นรัฐบาล
ค่ะ
มีสาธารณสุขสั่งให้ลูกจ้างกลุ่มนี้กักตัวในปิดสถานประกอบการให้กักตัวให้หมดกลัวว่าจะมีคน กรณีนี้เป็นกรณีที่ไม่สามารถที่จะให้ใครจ่ายค่ารับผิดชอบได้เพราะนายจ้างก็ไม่ได้อยากให้หยุดลูกจ้างก็ไม่อยากหยุดแต่มีคนกลางใส่ก็ถือว่าเป็นการที่ไม่มีเจ้าภาพดังนั้นรัฐบาลก็เลยมีช่องทางออกในการใช้ในการประกันสังคมไป แต่อย่าลืมนะครับว่ากรณีนี้เมื่อนายจ้างไม่ได้สั่งอายุงานก็ไม่นับ
ค่ะ อืม
ช่วงนี้คือช่วงที่มันแบงค์ว่างไปเลย สิ่งที่มันกระทบต่อคืออะไรรู้ไหมครับลูกนายจ้างเคยมีสวัสดิการให้เบิกค่าเทอมลูกได้สมมุติง่ายๆแล้วได้เปิดเทอมนะแต่สถานการณ์ปิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อสัญญาจ้างไม่เกิดขึ้นอายุงานไม่นับค่าเทอมลูกก็อด ค่ารักษาพยาบาลก็ถ้ามีการรักษาพยาบาลก็ไม่ได้นี่หลักการคือสภาพการจ้างมันไม่เกิด เพราะว่าเขาสั่งลงมานายจ้างก็ไม่ผิดนะอันนี้คือกระบวนการ
อืมอำนาจของนายจ้างในการที่จะบังคับให้ลูกจ้างทำหรือไม่ทำอะไรบางอย่างในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นลูกจ้างของฉันทั้งโรงงานต้องฉีดวัคซีนฉันเป็นนายจ้างฉันมีสิทธิ์สั่งไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็เป็นรัฐธรรมนูญก็คุ้มครองอยู่ว่าเขามีเสรีภาพในการจะเลือกฉีดหรือไม่ฉีดก็ได้เพราะฉะนั้นการที่คำสั่งแบบนี้อาจเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในตัวเองแต่ถ้ามันเกิดเหตุเช่น ตำบลนี้ติดกันหมดเลยยกตัวอย่างสมุทรสาครสมัยก่อนปิดทั้งจังหวัดอะไรอย่างเงี้
ค่ะค่ะ
ยมีเหตุสมควรก็จะเป็นช่องทางที่นายจ้างสามารถที่จะเอาไปอ้างว่ากรณีที่สั่งเพราะมีเหตุสมควร ที่ง่ายกว่านั้นก็คือติดต่อไปยังเจ้าที่สาธารณสุขหรือผู้มีอำนาจทางกฎหมายสาธารณสุขช่วยสั่งให้หน่อยก็จบถูกไหมครับถ้าเขาสั่งมาก็
อืม
สามารถสั่งให้1 2 3 4 5กระบวนการในการปกครองหรือว่ามีการทำ bubble and seal กักตัวลูกจ้างให้อยู่หอพักมีการดูแลเรื่องเอาอาหารทำได้ตรงนั้นครับเป็นกระบวนการทางสาธารณสุขแต่ไม่ใช่กฎหมายคุ้มครองแรงงานโดยตรงเพราะกฎหมายนี้คุ้มครองแรงงาน
ค่ะ อืมอ่ะเห็นภาพชัดเจนเข้าใจค่ะอาจารย์ทีนี้มาถึงเรื่องของทางออกในการแก้ไขปัญหาของนายจ้างในสถานการณ์โควิดบ้างนายจ้างเองก็เดือดร้อนมากๆนะคะเราเห็นใจผู้ประกอบการจริงๆค่ะอาจารย์คะเราต้องทำยังไงคะทางออกเรื่องนี้
ครับ ตอนนี้ส่วนหนึ่งก็คือก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่ามันเป็นทางออกสุดท้ายจริงๆที่นายจ้างไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่า บางสถานประกอบการคือเมื่อช่วงก่อนนะไม่ได้ขายกันเป็นครึ่งปีปีหนึ่งนะครับก็เลยมีสามารถในการตกลงกับลูกจ้างในการลดค่าจ้างได้ สมมติคุณแตงกวาเคยได้ 100,000 บาทผมขอลดเหลือ 90,000 ได้ไหมตกลงกัน คือลูกจ้างเองก็อาจจะเข้าใจตรงนั้นแต่ว่าถามว่าจริงๆถ้าลูกจ้างไม่ยินยอมก็จบต้องให้เขาเต็ม ทีนี้นายจ้างบางคนหัวหมอฮะก็คือว่าเคยได้เงินเดือน100,000ช่วงนี้ให้ 15,000 ได้ไหมเพราะว่ามันจนคุณแตงกวาก็เป็นคนดีเนาะโอเคค่ะหนูเข้าใจก็เดี๋ยวลดค่าจ้างพอลดค่าจ้างคุณแตงกวา 15,000 ปุ๊บเดือนหน้าเลิกจ้างเลยครับ เบสของค่าจ้างก็ต้องเอา 15,000 มาตั้งสมมติ10 เดือน10 เท่าก็เอา 15,000 คูณ 10จากที่เคยได้100,000คนจะได้ 1,000,000
อื
อย่างเนี้ย
ม
ถ้าไปขึ้นศาลคดียังไม่สิ้นสุดเท่าไหร่นะแต่ผมมองว่าเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริตเพราะนายจ้างวางแผนจะรังแกลูกจ้างตั้งแต่แรกแล้วเพราะฉะนั้นการลดแบบนี้ควรมี
ค่ะ
limit เช่น3 เดือน6 เดือนหรือเมื่อโควิดหมดแต่เมื่อโควิดหมดได้ตัวดีใช่ไหมครับมันยังไม่หมดสักที
ค่ะ
อาจต้องมีการพูดคุยกัน
ค่ะ
และเมื่อหมดเวลาหรือว่าสถานการณ์ดีขึ้นอาจต้องมีตกลงกันใหม่ อันนั้นทำได้ครับ
ค่ะ ถ้าชะลอการจ้างออกไปแล้วพอโควิดก็กลับมาเปิดโรงงานอีกครั้งหนึ่งเรียกพนักงานกลับมาล่ะ
ตัวนั้นถ้าตกลงกันเรียกว่าการลาไม่รับค่าจ้าง leave without pay อย่างนี้ครับก็คือในกฎหมายไม่ได้เขียนตรงนี้ไว้แต่เป็นทางออกตัวหนึ่งก็ถ้าลูกจ้างไม่มาทำงานนายจ้างก็ กฎหมายไม่ได้เขียนว่าต้องจ่ายค่าจ้างตามไอ้มาตรา56ผมว่าเมื่อกี้ ดังนั้นลูกจ้างก็ตกลงกับนายจ้างว่าไม่มาทำงานขอไม่รับค่าจ้างก็ได้ไหมคุยกันตกลงได้
อืม
ถ้าลูกจ้างตกลงเนี่ยโอเคไม่มีปัญหา แต่ไม่ต้องไปเขียนว่าที่ไม่มาทำงานเพราะฉันลาป่วยมันไม่ใช่นะอย่างนี้มันก็ทิ้งร่องรอยว่าเขาป่วยเธอบังคับเขาหยุดก็ไม่ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยทำได้และการตกลงแบบนี้ถ้านายจ้างตกลงกันถือว่าเป็นเรื่องตกลงร่วมกันนายจ้าง การลาแบบนี้เพื่อประโยชน์นายจ้างต้องนับอายุงานเขาด้วย นับอายุงานด้วยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ถือเป็นหนึ่งตอนนะคะในเรื่องกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่เราคุยกันแบบดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆค่ะถ้าคุณผู้ชมยังมีข้อสงสัยอยู่ในสถานการณ์โควิดลูกจ้างต้องปฏิบัติตัวยังไงนายจ้างต้องปฏิบัติตัวยังไงตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะคะอยากจะฝากหนึ่งช่องทางสอบถามท่านวิทยากรเพิ่มเติมได้หลังจากดูรายการของเราคือที่แฟนเพจกฎหมายแรงงานซึ่งท่านวิทยากรเนี่ยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นวิทยากรประจำเพจอยู่นะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านวิทยากรอาจารย์ปิยะเดชะศิริค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าพบกับผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมกัญชาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 แห่งชาติ ที่กำลังเป็นที่นิยมและส่งออกต่างประเทศค่ะ ช่อง 5 วาไรตี้ ช่อง 5 วาไรตี้ ผลิตภัณฑ์หลากหลายที่เห็นอยู่นี้เป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 แห่งชาติ ซึ่งมีอาจารย์ดร.วรทัศน์แก้วกองมา ประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 แห่งชาติ นำมาจัดแสดงภายในงานเดินหน้ากัญชาเสรี แก้เจ็บ แก้จน ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น วันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกร่วมเปิดงาน ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เดินทางมาร่วมงาน รับมอบตำรับยากัญชาของหมอพื้นบ้าน ให้เป็นตำรับยาแผนไทยของชาติ และปาฐกถาพิเศษ ปลดล็อกกัญชาเสรี สร้างเศรษฐกิจ สร้างสุขภาพ บรรยากาศภายในงานคึกคักแต่เช้าค่ะ ผู้มาร่วมงานต่างเดินตามบูธที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหลายกลุ่มนำมาจัดแสดง ซึ่งบูธที่ได้รับความสนใจ คือบูธของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 แห่งชาติ ของอาจารย์ดร.วรทัศน์ ประธานเครือข่าย ซึ่งทำการพัฒนานวัตกรรม กระบวนการวิจัย ที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร และสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ด้วยการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมกัญชา เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์โดยแปรรูปตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ ตั้งแต่ขั้นตอนการปลูก แปรรูป จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ โดยใช้สายพันธุ์หางกระรอกภูพาน ซึ่งวิจัยพัฒนาให้มีสาร CBD ในปริมาณมากตามมาตรฐานที่กำหนด ได้รับการรับรองจากอย.และจากหลายหน่วยงาน การันตีผลิตภัณฑ์เพื่อประโยชน์สูงสุดในการบำบัด
ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะคือ เมื่อทำแล้วไม่รู้จะไปขายให้ใครนะครับราคาเท่าไหร่อะไรยังไงซึ่งเราก็จะมีการทำสัญญานะครับว่าซื้อแล้วราคาเท่านี้นะฮะเราพอใจนะครับแล้วก็จะแปรรูป แล้วก็วิสาหกิจอื่นๆที่สนใจที่จะมาร่วมกับเรานะเรายินดีอย่างยิ่งนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยยืนอยู่ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ไม่ต้องพึ่งพา เกษตรอย่างอื่นนะฮะเรากัญชากัญชงเป็นต้นแบบการพัฒนา
เราส่งออกประเทศไหนบ้างคะ
ตอนนี้ที่ติดต่อมาก็จะมีหนึ่งก็คือยุโรปนะครับอเมริกานะครับออสเตรเลียและก็จีนนะฮะเขาก็ต้องการที่จะได้สาร CBD จาก โมเดลกัญชาเรานะครับเมื่อทุกต่างประเทศเขาทราบว่าเราปลดล็อก ดังนั้นการที่เราจะผลิตสารยาดีนะครับออกไป CBD THC CBG CBN หรือมาตรฐานอื่นๆเนี่ยเขาก็จะเอามาตรฐาน สินค้าจากเราซึ่งมีโน้ตฮาวที่เราผลิตไว้นะครับนำไปจำหน่ายจากต่างประเทศนะครับซึ่ง หลายท่านอย่างวันนี้ก็มีติดต่อมาหลายๆนะครับเราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ผมเองก็มุ่งมั่นที่จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรได้มีรายได้ครับแล้วก็ได้พัฒนาเป็นอาชีพนะฮะแล้วก็เราก็จะส่งต่อให้กับลูกหลานนะครับในโมเดลกัญชาพืชสมุนไพรหรือ Miracle of Herb คือพืชสมุนไพรที่เป็นมหัศจรรย์นะเขาจะเป็นยาดีเป็นทำให้เศรษฐกิจดีนะครับมีรายได้นะยกระดับมาตรฐาน ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากนะยืนอยู่ใน มาตรฐานที่ มีค่าครองชีพที่ เพียงพอที่จะดูแลตัวเองครับ
พูดถึงในส่วนของวัตถุดิบนี่ตอนนี้นี่เรามีเพียงพอไหมคะ
ตอนนี้ถ้าเราเพิ่งปลดล็อกวันที่9ตอนนี้ยังไม่เพียงพอครับแต่เราก็ต้องมีอย่างที่บอกว่าเราจะต้องมีเมื่อเราจะปลูกเราจะต้องให้ความรู้ก่อนนะครับองค์ความรู้ที่มีก็คือตั้งแต่ปลูกต้นทางที่บอกให้นะเลือกเม็ดพันธุ์ปลูกยังไงให้ดีปลูกยังไงที่จะเลี้ยงให้เขาโตนะฮะซึ่งเขาเป็น พืชมหัศจรรย์อย่างที่บอกว่าต้องดูแลให้ดีและจะไม่ให้มีสารพิษมาปนเพราะเขาจะดูดซึม สารพิษอะไรได้ง่ายนะครับดังนั้นเราจะต้องเน้นหนึ่งมาตรฐานสำคัญที่สุดคือปลอดภัยนะครับและเป็นพืชที่เขาจะ ได้โอกาสในการที่จะให้ สิ่งแวดล้อมคือดินน้ำลมไฟที่ผมบอกไปเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีนะครับเพื่อจะได้ให้เขาเป็นมาตรฐาน กัญชาที่มีกัญชาที่ให้สารที่ มีสุขภาพดีนะครับและเป็นสุขนะฮะแล้วก็มีรายได้ให้พี่น้องร่ำรวยนะครับ
อันนี้เรามีความจำเป็นต้องแบบ เอาวิสาหกิจกลุ่มอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยไหมคะในเรื่องของในส่วนของวัตถุดิบ
ครับยินดีเลยครับตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าหลายวิสาหกิจที่ติดต่อเราเข้ามาเนี่ยฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต้องการรู้ตั้งแต่ต้นทางการทางปลายทางนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่า ปลูกแล้วจะไปที่ไหนอย่างที่บอกนะครับดังนั้นผมเองเนี่ยก็ให้นโยบายไปให้กับพี่น้องเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วก็สหกรณ์ต่างๆนะติดต่อเข้ามามากมายเราก็บอกว่าเราจะ ผมมีเครือข่าย network นะครับหรือคือมีแอปมีอะไรที่จะประสานแล้วก็มีศูนย์ประสานงานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเรานะครับแล้วก็ผม ให้นโยบายไปว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรหรือเครือข่ายวิสาหกิจรวมกลุ่มกันแล้วมาทำเป็นต้นแบบเนี่ยเราก็จะมีองค์ความรู้ที่เข้าใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ผลิต สายพันธุ์กัญชาหางกระรอกเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับทั้งกัญชงกัญชาด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็จะมีเน้นขายส่งCBDส่งนอกซึ่งต่างชาติต้องการนะส่วน THC เราไม่เกิน 0.2% นะครับส่วนสารอื่นๆซึ่งจะทำเป็นยาเป็นเครื่องสำอางเป็นยารักษาโรค หรือเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับในอาหารปรุงประจำวันเราก็สามารถทำได้ครับเรามีองค์ความรู้และมีโน้ตฮาวมีเครื่องสกัดมี เขาเรียกว่าอะไรมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มีคุณภาพเพียงพอที่จะ นำพา กัญชาเนี่ยไปสู่โลก
อาจารย์ดร.วรทัศน์เล่าขั้นตอนตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำว่า กระบวนการแปรรูปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำคือคัดสรรเมล็ดพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพ 105,000 กว่าเมล็ด แล้วนำมาคัดแยกตัวผู้ตัวเมีย ให้เกษตรใช้สายพันธุ์ที่ดีที่สุด ปลูกแล้วโต สารสกัด CBD ต้องมีปริมาณสูงตามมาตรฐาน ส่วน THC ต้องไม่เกินมาตรฐาน จากนั้นเตรียมดิน แปลงปลูกแบบอินทรีย์ กลางน้ำคือการสกัด มีการวางแผนสกัดและแปรรูป ด้วยการคัดสรรว่าจะเอาแต่ละส่วนของกัญชาไปทำผลิตภัณฑ์อะไร โดยจะสกัดเองที่โรงงาน ส่วนปลายน้ำค่ะ คือการแปรรูปที่ได้มาตรฐานอย.มาตรฐานการส่งออก และจากหลากหลายหน่วยงาน และมีบริษัทจากต่างประเทศมารับซื้อ เช่นประเทศโซนยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย และจีน
ครับเรามี กระบวนการที่จะทำกัญชง กัญชาให้ครบวงจรนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำก่อนนะครับ ต้นน้ำเรามีการ คัดสรรเม็ดพันธุ์ซึ่งเราได้ ขึ้นทะเบียนนิรโทษกรรมนะครับ 105,000 กว่าเมล็ดเนี่ยเพื่อที่จะให้ ได้สายพันธุ์ที่ทรงคุณค่านะครับในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรตั้งต้นกำเนิดของเม็ดพันธุ์นะครับคือ GI คือ <coughs> ข้อบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะครับเมื่อได้เม็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพแล้วนะฮะเราก็จะมาเลือกว่า เม็ดพันธุ์เป็นตัวผู้ตัวเมียอันไหนนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้ใช้สายพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพ ให้ผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับก็คือว่าเมื่อปลูกแล้วโต และสมบูรณ์แบบนะครับแล้วสามารถโตได้จะให้สารยาที่ มีคุณค่าในการที่จะ ไปแปรรูปนะครับก็คือ 1 CBD นะครับ CBD ต้องสูงนะฮะ2 THC มี THC แต่ไม่เกิน 0.2% นะโดยน้ำหนักนะครับ ดังนั้นน่ะ ต้นทางหรือต้นน้ำเนี่ยเราต้องคัดเลือกสายพันธุ์แล้วก็เตรียมดินนะฮะเตรียมแปลงปลูกนะครับซึ่งเราจะ ไม่ใช้สารเคมีเลยนะฮะเราจะใช้ เป็น NC นะครับคือเกษตรอินทรีย์แล้วมีมาตรฐานทางเกษตรของกรมวิชาการด้วยนะครับดินน้ำอากาศแสงเราจะใช้ มาตรฐานที่ไม่ให้มีรบกวนต่อระบบนิเวศวิทยาในเรื่องการปลูก ต้นกัญชาที่มีคุณภาพสูงนะครับครับผมส่วน กลางทางเนี่ย เนื่องจากว่าผมมี การพัฒนาวางระบบให้ครบวงจรนะครับเราก็จะมีในเรื่องของ ตัวที่จะสกัดนะฮะคือวางแผนแปรรูปสกัดเนี่ยเมื่อได้เม็ดพันธุ์เมื่อเขาโตขึ้นนะครับเราก็เก็บรากนะครับเก็บรากเก็บใบเก็บต้นเนี่ยเอาไปแปรรูปนะครับแปรรูปแล้วก็จะมีกระบวนการคัดว่าจะไปทำอะไรทำเป็นเครื่องดื่มทำเป็นน้ำชานะทำเป็น ผงชูรสนะฮะ สิ่งเหล่านี้ก็จะมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะในชีวิตประจำวันส่วนช่อดอกเนี่ยเราก็จะเอามาสกัดนะครับมาสกัดซึ่งเราจะมีโรงงานสกัดและก็จะมีบริษัทในเครือเราที่เราทำ MOA หรือทำข้อผูกพันสัญญาไว้ว่าเราจะทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็ ผลประโยชน์ตอบแทนที่สมดุลกันนะครับผม ส่วนปลายทางนะฮะก็คือ ปลายน้ำเนี่ยเราก็จะมี การแปรรูปที่ได้มาตรฐานคุณภาพนะครับทางเชิงวิชาการมาตรฐานอย.มาตรฐาน การส่งออกนะครับคือแกปอะไรต่างๆเนี่ยและส่วนถัดมาก็คือ เราจะมีบริษัทที่รับซื้อต่างประเทศนะครับตัวนี้ก็ติดต่อมาหลายหลายประเทศแล้วนะครับเราก็มุ่งเน้นที่จะให้ เกษตรกรเนี่ยนอกจากจะใช้ ขาย บริโภคภายในประเทศแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะส่งออกนะครับเพราะว่าทุกคนก็รู้ดีว่าสารสกัดกัญชาหรือกัญชาสายพันธุ์หางกระรอกภูพานเราเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มีคุณภาพที่ต่างชาติต้องการนะครับเป็นสมุนไพรพืชสมุนไพร ที่เป็นไทยสติ๊กนะฮะหรือเขาเรียกว่าอะไรเป็นต้นแบบของพันธุ์กัญชาระดับโลกเลยนะครับที่ซึ่งอยู่ในเมืองไทยโดยเฉพาะที่ สายพันธุ์ภูพานหางกระรอกสกลนครพนมซึ่งเป็นสายพันธุ์ต้นแบบเนี่ยผมก็พัฒนาเป็นสายพันธุ์ที่ได้มาตรฐาน พี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับเป็นเครือข่ายวิสาหกิจหรือพี่น้องประชาชนที่ตามครัวเรือนที่ต้องการมาปลูกนะครับติดต่อประสานงานมาที่เครือข่ายผมนะครับซึ่งผม เป็นประธานเครือข่ายแห่งชาตินะฮะยินดีที่จะให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางให้ครบวงจร
ปัจจุบันวัตถุดิบที่ทางกลุ่มมีอยู่ยังไม่เพียงพอ หากวิสาหกิจใดสนใจร่วมการแปรรูป ซึ่งจะมีการให้ความรู้ทุกขั้นตอน ติดต่อได้ที่เบอร์ 0874211928
และทั้งหมดนี้คือรายการช่อง 5 วาไรตี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ในวันอาทิตย์หน้าเวลา 12:20 น.ถึง 12:45 น.เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ คุณผู้ชมที่นี่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก วันนี้ดิฉันพร้อมกับทีมงานลาไปก่อน พักผ่อนวันหยุดให้มีความสุข สวัสดีค่ะ